ลดหุ่นไม่ต้องกินคลีนจ๋า 100% นักเรียนของดาวคนนี้นะคะ ก็สามารถลดพุงไปได้ถึง 6 นิ้วค่ะ ภายในระยะเวลาแค่ไม่กี่เดือนเอง แล้วก็ไม่ต้องกินคลีน 100% ด้วย หลายคนคิดว่าเวลาที่ลดน้ำหนักเนี่ยจะต้องทำอาหารเองทุกมื้อกินข้าวข้างนอกไม่ได้ แต่ดาวจะบอกคุณค่ะว่าจริงๆเนี่ยคนที่เขาลดได้ที่ยกตัวอย่างไปเขาก็กินข้าวข้างนอกนะคะ ไม่จำเป็นเลยค่ะที่จะต้องแบบนั่งทำอาหารทุกวัน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องเข้าใจค่ะแคลอรี่เข้ากับแคลอรี่ออกนะคะ ถ้าเกิดว่าเรากินคลีนทุกมื้อ แต่แคลอรี่เข้าของเราก็ยังเยอะกว่าที่เราใช้ สุดท้ายเราก็จะลดไม่ได้นั่นเอง แต่เมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่เรากินน้อยกว่าที่เราใช้นะคะ น้ำหนักของคุณก็จะค่อยๆ ลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะ อย่างหลายคนเนี่ยที่น้ำหนักค้างนะคะ ก็สามารถลดได้เพราะวิธีนี้เลย แต่แล้วเข้าใจค่ะว่าถ้าจะให้แบบว่าลองทำเองทุกอย่าง บางทีเราก็ลองมาเยอะแล้ว ไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มต้นยังไงนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เพราะตอนนี้ดาวมี training นะคะสำหรับใครที่เห็นคลิปนี้ให้ดูฟรีเลยวิธีการลดแบบ RTS แบบที่ไม่ต้องเดาทำเองและลดได้จริง ใครอยากดู training นี้คอมเมนต์ว่า RTS เดี๋ยวส่งไปให้ดูค่ะ